สวัสดีครับ ตำรับวังบูรพาในวันนี้นะครับ เราจะทำเมนูที่ได้จากการไหว้เจ้าไหว้สารทจีนนะครับ นั่นคือเป็ดพะโล้คั่วกระเทียมนะครับ เป็ดพะโล้ที่เราเอามาเป็นเครื่องเซ่นไหว้ในวันสารทจีนหรือวัน วันไหว้เจ้าอื่นๆนะครับ เราสามารถเอามาพลิกแพลงเป็นเมนูที่แสนอร่อยนี้ได้นะครับ วัตถุดิบก็ จะเป็นเนื้อเป็ดของเราเนี่ยแหละครับ โดยปกติแล้วเราก็จะสับเป็นชิ้นๆเอาไว้นะครับ ผมก็จะแยกส่วนที่มีเนื้อเยอะหน่อยกับส่วนที่มีกระดูกเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็กระเทียม สับหยาบนะครับ ขั้นตอนก็ง่ายๆเลยครับ ทอดเป็ดนะครับ ตั้งเตา ตั้งกระทะนะครับ น้ำมันไม่ต้องเยอะมากนักนะครับ แล้วเราก็นำเป็ดลงทอดนะครับ ทอดจนกระทั่งเขาเอ่อเกรียมแล้วก็หอมนิดหน่อยนะครับ ถ้ายิ่งอยากได้อะไรที่อยากได้ที่มันกรอบหน่อยก็ทอดให้นานหน่อยนะครับ แต่ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับ ในช่วงที่ทอดเนี่ยไฟก็ไม่ต้องแรงมากไปเรื่อยๆจนกระทั่ง ใกล้ที่จะนำขึ้นแล้ว เราก็เร่งไฟได้อีกหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัก ตัวเป็ดนี้ขึ้น นะครับ สะเด็ดน้ำมันทิ้งไว้ก่อนนะครับ โอเคครับ จากนั้นนะครับ เราก็แยก ตัวเป็ดนี้ออกมานะครับ เปลี่ยนน้ำมันนะครับ เอาน้ำมันเก่าทิ้งไป ตั้งกระทะนะครับ ไม่ต้องร้อนมากนะครับ แล้วเราก็จะใส่กระเทียมที่เราสับหยาบๆลงไปนะครับ คั่วไปสักพักหนึ่ง ให้เขาพอเกรียมนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มมีกลิ่นกระเทียมหอมออกมานะครับ คั่วไปสักพักหนึ่งก่อน ให้กระเทียมเริ่มแห้ง อย่าให้ไหม้นะครับ จากนั้น เราก็จะใส่เนื้อเป็ดที่ทอดมาแล้วสักครู่นี้ลงไป เราใช้ไฟที่ไม่ต้องแรงมากนะครับ ไฟปานกลางนะครับ กระเทียมจะได้ไม่ไหม้จนเกินไป นะ แล้วก็เติมเกลือนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกไทย นะครับ สำหรับท่านที่ชอบให้มีรสหวานนิดหน่อยนะครับ ก็สามารถโรยน้ำตาลลงไปหน่อยหนึ่งได้นะครับ จากตรงนี้เนี่ยเราก็ยังใช้ไฟปานกลางอยู่แล้วก็คั่วไปเรื่อยๆนะครับ กระเทียมก็จะเริ่ม แห้งขึ้นแห้งขึ้น แล้วก็สีก็จะเริ่มเกรียมขึ้นนิดๆนะครับ อย่าให้ไหม้นะครับ นะ คั่วไปเรื่อยๆครับ กลิ่นก็จะหอมขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งเห็นแล้วล่ะว่ามันแห้งดีนัก นะครับ ก็ เตรียมตัวตักขึ้นได้นะครับ พอทุกอย่างเข้ากันดีนะครับ คั่วจนกระทั่งกระเทียมกับเป็ดก็ เข้ากันเป็นเกือบๆจะเป็นปนๆกันเป็นแบบไม่ไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะครับ เราก็เตรียมตักใส่จานนะครับ นะครับ เสร็จแล้วครับนะ ตักใส่จานเตรียมเสิร์ฟสีก็จะเข้มขึ้นจากเป็ดพะโล้เดิมนะครับ แล้วก็ รสชาติ ถ้าหากว่าชอบกรอบหน่อยก็ทอดเป็ดนานหน่อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เป็ดพะโล้คั่วกระเทียม ตำรับวังบูรพา ต้อนรับวันศาสตร์จีนนะครับ หวังว่าทุกท่านคงจะทำกันได้ง่ายๆนะครับ